ตอนที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คุณว่างไหม ไม่มีธุระอะไร เออ ฉันอยากจะถามว่าตั๋วคอนเสิร์ตคุณยังพอมีเหลือไหม เธออยากจะไปเหรอ ใช่ แต่ได้ยินว่าตั๋วหาซื้อยากมาก นั่นสำหรับคนอื่น สำหรับเธอฉันเก็บที่นั่งวีไอพีไว้ให้ดีไหม ไม่ต้องหรอก ฉันจะนั่งตรงไหนก็ได้ ความจริงฉัน ฉันไม่ได้อยากได้แค่ใบเดียว เธออยากได้กี่ใบ เออ สามใบ แต่ถ้าหากลำบากแค่สองใบก็ได้ ได้งั้นฉันให้เธอสามใบ ตอนนี้ฉันมีธุระนิดหน่อย เดี๋ยวฉันจะเอาตั๋วไปให้เธอนะ อืม ขอบคุณนะ แผลนั่น ฉันพอจะเดาได้ว่าใครเป็นคนทำ เซ็นซะและฉันจะให้เช็คนาย คุณฉูลองดูวิดีโอนี่ก่อนไหมแล้วพวกเราค่อยมาพูดเรื่องราคากัน นายเคยได้ยินชื่อฉูจื่อเฉียวไหม นายคิดว่าฉันมีเขาเป็นทนายแล้วพวกแล้วพวกนายจะชนะคดีได้ไหม แกหมายความว่ายังไง หมายความตามที่พูดไง ไม่ว่าจะขึ้นศาลหรือตกลงกันเอง พวกนายก็ไม่มีสิทธิ์ต่อรอง ลบทิ้ง คุณชู คุณคิดว่าวิดีโอนี้ไม่มีสำรองไว้เหรอ ที่ที่เป็นโอกาสสุดท้ายให้นายแล้วนะ แต่น่าเสียดายที่นายไม่รับไว้ แกไม่กลัวฉันเอาวิดีโอไปให้ตำรวจเหรอ แกก็เห็นว่าในวิดีโอมันชัดเจนมากรถของคุณเจียงชนรถของพวกฉัน ใช่ ถ้านายยังมีวิดีโอนั่นอยู่ ฉันได้รับโทรศัพท์เมื่อเช้านี้ โทรมาบอกว่ากู้เป่ยเฉินจะจัดการเรื่องนี้ ฉันแค่รักษาคำพูดของฉันและมาที่นี่เพื่อแก้ไขปัญหา ฉันกะฉันกะจะให้นายห้าหมื่น แต่น่าเสียดายที่นายมันโลภเกินไป อะไรกันวะ ทำไมถึงเปิดไม่ได้ ไม่สามารถเปิดไฟล์นี้ได้ อุปกรณ์ทั้งหมดของคุณที่มีบนไอ้นี่ติดไวรัสครับ อีกอย่างต้องเป็นแฮกเกอร์ที่เก่งมากแน่ๆ ซ่อมไม่ได้เลยเหรอ เขามีอำนาจขนาดไหนนะถึงได้ทำได้ขนาดนี้ จื่อเถา วิดีโอในโทรศัพท์นายยังเปิดได้ไหม อะไรนะ โดนฉินลี่ลบไปแล้ว ตอนที่หนึ่งร้อยสิบสอง เข้ามา คุณชายเฉินจัดการเรียบร้อยแล้วครับ อืม รู้ไหมว่าใครอยู่เบื้องหลัง เหลียงจื่อเทา เจียงเหิง พี่ชายของคุณเจียงครับ คุณชายเฉินเออ พูดมา ครับ เจียงเฉิง อาจจะเป็นหนอนบ่อนไส้เรื่องโครงการก่อสร้างที่ชายฝั่งทะเลสาบยู่จิ้งเมื่อสองปีก่อน ผมยังไม่ได้สืบให้แน่ชัดแต่วันนี้ตอนที่สืบหาคนบงการก็เห็นข้อมูลในคอมพิวเตอร์นั้นมีเบาะแสของเรื่องเมื่อสองปีก่อนและ ผมไปสืบมาว่าตอนนั้นบริษัทวิศวกรที่รับผิดชอบการก่อสร้างในช่วงที่สองคือบริษัทหวนต้า ซึ่งเจ้าของก็คือเจียงจางเฟิง เจียงจางเฟิงกับเจียงโม่เป็นอะไรกันนะ พ่อลูกครับ และ คืนนั้นเจียงโม่ที่อยู่ที่โรงแรมเฟยน่า นายจะพูดต่อว่าความจริงแล้วผู้หญิงคนที่หายไปในคืนนั้นก็คือเจียงโม่ ตอนนี้ผมยังไม่ได้สืบแต่ว่าถ้าผู้หญิงในคืนนั้นคือเจียงโม่ล่ะครับ คุณเจียงล่ะครับ คืนนั้นฉันโดนลอบทำร้ายจนถูกวางยา ถ้าไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นก็คงตายไปแล้ว และพวกเธอหายไปอย่างรวดเร็ว และเพราะเธอหายไปอย่างรวดเร็ว จึงช่วยฉันจากสถานการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมนั้นได้ เช้าวันต่อมารอยแผลที่เปื้อนอยู่บนผ้าปูที่นอนทำให้ฉันอยากรู้ว่าเธอเป็นใครแทบจะคลั่ง แต่เธอก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยหาไม่เจอ ไปสืบมา เจียงโม่ถ้าเป็น ถ้าเป็น ถ้าเธอเป็นผู้หญิงคนนั้น ตอนเช้าโทรไปขอตอนบ่ายก็ได้ตั๋วแล้ว ตั๋ว วี ไอ พี สามใบ ว้าว ที่นั่ง วี ไอ พี พี่โม่เก่งจริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ฮ่าฮ่า แล้วเจอกันนะ ฉันได้ตั๋วแล้วนะ ขอบคุณนะ ถ้าฉันไม่ไปส่งให้เอง กลัวว่าจะสร้างปัญหาให้เธอ โม่โม่ ฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากนะที่เธอจะมาดูคอนเสิร์ตของฉัน ฉันต้องไปแน่นอน ไว้ฉันจะเลี้ยงข้าวคุณเป็นการตอบแทนนะ ตอนที่หนึ่งร้อยสิบสาม ได้ ใช่คุณปู่บอกว่าถ้ามีโอกาสให้เชิญเธอมากินข้าวที่บ้าน คุณท่านชู เอ่อ ทำไมคุณปู่ของคุณต้องเชิญฉันไปกินข้าวด้วย เขาน่าจะคิดว่าเธอเป็นแฟนของฉันมั้ง คุณไม่ได้บอกเขาเหรอว่าฉันแต่งงานแล้ว นั่นไม่ใช่การแต่งงานลับๆเหรอ เออ นั่นมันไม่ตลกนะ ฉันล้อเล่น ไว้ค่อยคุยกันนะ ฉันต้องไปทำงานแล้ว ขอบคุณนะ อืม เวลามันผ่านมานานมากแล้ว เธอคงจำไม่ได้แล้วสินะ แต่ฉันและคุณปู่ไม่มีวันลืม ทำไมเธอถึงไม่อยากเจอหน้าฉัน ไม่ใช่นะ แค่รู้สึกแปลกใจเสน่ห์ของคุณหายไปหมดแล้วเหรอคะ ช่วงนี้ผู้หญิงของคุณหายไปไหนหมดคะคุณถึงได้อยู่กับฉันตลอดเลย ฉันไม่ได้มีผู้หญิงที่ไหน เซี่ยงหนานจะจัดการงานวันเกิด จัดงานวันเกิดให้แฟนแล้วเชิญพวกเราไปด้วย อ๋อ แบบนี้นี่เอง ฉันรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย ผิดหวังเล็กน้อย แม้ว่าฉันจะไม่สนุกกับการออกไปกินข้าวกับกู้เป่ยเฉินและไปเดินเล่น สองปีที่ผ่านมาฉันไม่เคยไปกินข้าวกับกู้เป่ยเฉินแบบสองต่อสองเลย คิดไปแล้วก็รู้สึกปวดใจ ตัวเธอเป็นได้แค่คู่นอนเท่านั้นเหรอ ทำไมล่ะ ฉันแต่งตัวไม่เหมาะสมเหรอ หรือว่าแต่งหน้าเยอะเกินไป ไม่ แล้วนายจ้องฉันทำไม ช่างเถอะเขาเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง ถ้าจะถามเรื่องโรงแรมเฟยย่าตอนนี้จะดีไหม ตอนที่หนึ่งร้อยสิบสี่ ข้าวของพังทั้งห้อง เกิดอะไรขึ้น กลับไปก่อนเถอะ ฉันจะเชิญนายมาวันหลัง หดหู่ เฉียวเฉียวไปฉลองวันเกิดกับเพื่อนและผินน้ำกับเซี่ยงหนาน วันนี้เขาคิดว่าจะขอเธอแต่งงาน เหมือนกับมีอะไรติดอยู่ในใจ ผู้หญิงทุกคนต่างก็อยากจะมีฉากที่ตัวเองถูกขอแต่งงาน ผู้หญิงทุกคนต่างก็มีความฝันอยากจะใส่ชุดเจ้าสาวจับมือผู้ชายคนหนึ่งแล้วเดินไปบนพรมแดง เมื่อก่อนชูจื่อเฉียวบอกว่า รอเขาสามปีแล้วเราจะให้เธอทุกอย่าง ตอนนั้นเธอคิดว่าเขาจะใช้วิธีซ่อนแหวนไว้ในเค้กมั้ยนะ หรือว่าจะเป็นเด็ดดอกไม้ข้างทางแล้วคุกเข่าขอแต่งงาน หรือว่าจับมือเธอหลังจากเล่นเปียโนเสร็จแล้วคุกเข่าขอแต่งงาน จากนั้นก็ตะโกนพูดว่าเจียงโม่แต่งงานกับฉันนะ แต่ไม่ว่าจะเป็นฝันหวานแค่ไหนความจริงตอนนี้ช่างโหดร้าย กำลังคิดอะไรอยู่ คิดว่าน่าจะเสียดายจังที่ไม่ได้เห็นการขอแต่งงานที่แสนโรแมนติก ไม่ต้องคิดก็พอเดาได้ว่าทำไมเธอถึงผิดหวัง เฉิน พวกเราต้มเกี๊ยวกินกันไหม กินเสร็จแล้วเราไปเดินเล่นดีไหม ตอนที่หนึ่งร้อยสิบห้า ดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยแฮปปี้ เฉินคุณไม่อยากออกไปเหรอคะ เกิดอะไรขึ้นกับฉัน ช่วงนี้เธอมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของฉันมาก โดยเฉพาะทุกครั้งที่นึกถึงเรื่องที่เจียงโม่เป็นแฟนฉูจื้อเฉียว ตอนที่อยู่ที่มหาลัยลั่วก็ทำให้ฉันรู้สึกไม่ดีไปทั้งตัว ไม่กลัวมีคนแอบถ่ายเหรอ ขึ้นอยู่ว่า ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากให้ฉันเปิดเผยหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ยินยอม ใครก็ถ่ายรูปคุณนายกู้ไม่ได้หรอก เธอนี่ฉลาดจริงๆ แล้วยังออกไปเดินเล่นอีกไหม แล้วยังอยากไป โอ๊ย มันเจ็บนะกู้เป่ยเฉิน คุณเกิดปีจอเหรอ ฉันไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วค่อยไปเดินเล่นนะ ไปกันเถอะ ได้ยินมาว่าวันก่อนเห็นดาราคนนึงถูกเปิดโปงว่าไปโรงพยาบาลเพื่อศัลยกรรมเยื่อบริสุทธิ์แม้กระทั่งชื่อโรงพยาบาลและวันที่ที่บอกอย่างละเอียด ตอนนี้ผู้คนไม่มีศีลธรรมเลยจริงๆ แค่เอาคอมไปซ่อมก็สามารถแอบเอาข้อมูลของเราไปลงอินเทอร์เน็ตได้ อีกอย่างจะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ก็ไม่เห็นเป็นอะไร ทำไมต้องศัลยกรรมด้วย พวกผู้ชายไม่ได้สนใจเรื่องความบริสุทธิ์ของผู้หญิงเหรอ ไม่ ฉันไม่สนใจ เออ ยัยโง่ ฉันมาอยู่กับเขาก็ไม่ใช่ครั้งแรกของฉันนี่ ครั้งแรกของเธอคือเมื่อไหร่ ตอนที่เธออยู่กับฉันมันไม่ใช่ครั้งแรกของเธอนี่ เฉิน คุณสนใจเรื่องนี้มากเหรอ ฉันไม่ได้สนใจเรื่องความบริสุทธิ์ แต่ทำไมพอเป็นเรื่องของเจียงโม่ฉันถึงสนใจขึ้นมา